สวัสดีครับทุกคนมิกเองนะครับ สืบเนื่องมาจากคลิปของ iPad นะครับ ที่มิกพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องหนึ่งที่มันเกิดความซวยกับเรานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง นี่ เป็นเครื่องผสมอาหารนะครับของ KitchenAid นั่นเอง เราจะมา unbox กันนะครับ เพิ่งส่งมาวันนี้เลย ก็คือตอนแรกเนี่ย เจ้าเครื่องเนี้ยเราอ่ะสั่งเนาะในวันที่ เก้า เดือน เก้า นะทุกคน อ่า แล้วทีเนี้ยเราก็ได้ของมาวันที่ สิบสี่ กันยานั่นเอง แล้วเราก็ ทำไง เช็คสินค้าใช่ปะล่ะ เหมือนเจ้าตัว iPad เลย เช็คสินค้านี่แหละ แกะออกมา เทสน้อง น้องมีเสียงดังแปลกๆอ่ะ ก็คืออาจจะแบบ เป็นเสียงที่เราไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้เนาะ เราเลยจะแบบ เฮ้ย เสียงแบบนี้เราเรารู้สึกแบบเราไม่คุ้นเคยกับมัน เพราะเราเคยใช้แบบรุ่นนี้มาจากที่ฝึกงานใช่ปะ เออ แล้วเสียงมันก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้ แล้วเราอ่ะ เออ ก็ตั้งกระทู้ถามเพื่อนๆเนาะของเรา ว่าแบบเสียงมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ คือแบบบางคนอ่ะก็บอกว่าเสียงมันปกติอะไรแบบนี้ มีรุ่นพี่กับเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเสียงที่ได้ยินน่ะที่เราส่งให้อ่ะมันปกตินะ มันไม่ได้เสียอะไรแบบนี้ เพราะแบบบางครั้งอ่ะเนาะ มันเกิดจากการที่เราอ่ะยังไม่ได้ใช้งานอะไรแบบนี้ทำให้เฟืองมันอ่ะเออยังแบบแข็งอยู่อะไรแบบนี้ คือแบบรุ่นพี่เราอ่ะบอกว่า เฟืองอ่ะมันยังฝืดอยู่หรือเปล่า ถ้าใช้ไปนานๆอ่ะเออ มันอาจจะดีขึ้นนะเออ เดี๋ยวเราเปิดคลิปให้ดู เดี๋ยวเราแนบแนบคลิปไปให้ดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะ แล้วแบบแล้วเพื่อนๆคนไหนแบบเจอปัญหาแบบเราแบบเสียงแบบนี้ เออมันถูกแล้ว เสียงแบบนี้ เออมันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แบบเสียงแบบนี้มันไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย แบบมันมันดูเหมือนไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เอาเม้นต์มาหน่อยนะทุกคน แบบอยากรู้ว่าแบบเพื่อนๆเจอแบบไหนกันบ้างนะสำหรับสายอาหารเนาะ คนที่ซื้อ KitchenAid มานะทุกคน แล้วก็จะมีเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยเราเคยใช้รุ่นนี้เลยสีนี้เลยอ่ะเสียงมันไม่ใช่แบบนี้อะไรแบบนี้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าใช้ไปนานๆอ่ะ เสียงมันจะยิ่งดังกว่านี้หรือเปล่าแบบนี้ มันก็เลยเกิดความไม่สบายใจของเรานั่นเองเราก็ได้ติดต่อไปเลยจ้า เรารู้สึกว่าสินค้าตัวเนี้ยเออมันแบบเสียงมันแปลกๆอะไรแบบเนี้ย พี่เขาก็เลยให้คำแนะนำเราว่าเออถ้าลูกค้าเนี่ยไม่พอใจในสินค้านะก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสินค้าได้เลยเนาะ เราก็เลยทำการเออขอบคุณมากนะครับอะไรแบบนี้แบบที่ให้เราเปลี่ยนด้วย นี่เราก็ส่งคืนเขาไปนั่นเองส่งทางไปรษณีย์เนาะก็จะเป็นตัว KitchenAid สี่จุดแปด ลิตรนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นสีดำด้วยที่เราชอบนั่นเอง แล้วเราจะมาดูกันว่าเสียงเนี่ย มันปกติหรือเปล่า นะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน อืม นี่โห รอลุ้นนะเนี่ยลุ้นมากเลยเพราะว่าส่งเคลมไปรอบหนึ่งแล้ว นะในกล่องเขาก็จะมี ไปขอบคุณเรา thank you เราก็ขอบคุณเขาเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็โอ้โหนี่มาแล้วพระเอกของเรา ขออนุญาตนะครับก่อนอื่นเลยก็จะมีนี่ ช่องใส่แป้งเนาะ ก็อึ๊บ อู้อู้ แล้วก็มี ชื่อ อันนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือเนาะ ว่า KitchenAid ใช้ยังไงแต่ละรุ่นอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอะไรอีกไหม เออ อืม โอ้ว้าวว้าวว้าว แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ชึบอ้าว เขาบอกว่าเขาแถมหัวแปรงมาให้เราด้วยนะ ในกล่องนะครับ มีอะไรกันบ้างเรามาเปิดดูกันดีกว่า ชึบ นี่โฟมเนาะ อืมก็จะมี นี่หัวแบบตะขอ เอาไว้ทำเมนูอะไรครับทำพวกขนมปังนะเหนียวเหนียว เราก็จะมีหัวตี ใบไม้ เอาไว้ตีอะไรครับเอาไว้ตีพวกเนยนะตีคุกกี้ นะครับแล้วก็ นี่ครับ ก็จะเป็นหัว แบบโอ้โอ ตะกร้อเอาไว้ตีอะไรครับ ไว้ตีไข่ที่ขึ้นฟูนะครับเนาะแล้วก็มี โถตีให้เรา เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่า เสียงน้องเป็นอย่างไรเหมือนเดิมหรือเปล่าแบบ ไม่อบแบบ แบบแปลกๆเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเสียงแบบใหม่อะไรเงี้ยแล้วให้ทุกคนแบบเปรียบเทียบนะว่าเสียงเครื่องเก่ากับเสียงเครื่องที่ได้มาใหม่เนี่ย มันแตกต่างกันหรือเปล่า นี่ มาเสียบนะ โอเคครับอันนี้ก็จะมี ระดับอยู่สิบระดับนะครับก็ใช้อู้ใช้ตามอุ้ยไฟดูด ใช้ตามความเหมาะสมเนาะ มันจะดูดอย่างนี้แหละตอนอยู่ที่ร้านเก่าก็จะดูดอย่างนี้นะ ลองฟัง ใช่เสียงมันจะประมาณนี้ เออมันต้องเสียงอย่างนี้ ที่เคยใช้เสียงมันจะเป็นแบบนี้ เอ้ย เออ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฟังนะคือเสียงที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราตกใจตอนแรกเลยอะ มันคือเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอะเสียงมันแบบ เสียงมันเหมือนแบบรถรถมอเตอร์ไซค์แต่งท่ออะต๊อกแต๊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 กอย่างเงี้ยแต่ดูเสียงอันนี้นะมันจะนุ่มๆแต่เสียงนั้นมันจะดังแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะเพื่อนๆลองดูว่าเสียงนั้นกับเสียงเนี้ยมันต่างกันไหมนะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า เฮ้ยมันต่างเฮ้ยเราว่าไม่ต่างอะไรแบบเนี้ยแต่เราเปลี่ยนเครื่องใหม่มาแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้แหละใช่นะแล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคนเราซื้อใน เก้าจุดเก้า นะ เราได้ในราคาพิเศษและเราก็ได้ของแถมมาในวันที่เก้าเดือนเก้านั่นเองใครซื้อมั่งเก้าเดือนเก้าเม้นไว้หน่อย ครับและนี่นะครับก็เป็นของแถมจากทาง KitchenAid นั่นเองนะครับในช่วงโปรโมชั่นของ เก้า เดือน เก้า นั่นเอง โดยของแถมมี โดยของแถมนะครับมีอะไรบ้างเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า แต่เขาบอกว่าของแถมมีอยู่สอง สี่ หก แปด แปดชิ้นหรอ แปดชิ้นนะคะอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็น นี่ที่ตวงแป้งเนาะที่ตวงของแห้งที่ตวงของเหลว นี่ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นนี่ ทัพพี อย่างที่สามนะครับเอ้ย นี่พายาง อุ้ยวัสดุเขาดีมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นตะหลิว เฮ้ยน้ำหนักมันดีอ่ะรู้สึกว่าแบบของคุณภาพมาก นี่ตะกร้ออุ้ย ก็คือครบเลยจ้า อะไรอีก ที่เปิดฝาขวดอุ้ยมียี่ห้อของ KitchenAid ด้วย นะครับแล้วก็มีอะไรอีก นี่อะไรอ่ะเฮ้ย ที่เป่าผลไม้ ดู อุ้ยรู้สึกดีมากเลยอ่ะ หมดยังอันสุดท้ายครับเป็นช้อนตวงนี่ สรุปก็จะมีช้อนตวง ถ้วยตวง ที่เปิดขวด ตะกร้อมือ ที่ปอกผลไม้ ตะหลิว และทัพพีแอน พายางนะครับนี่ ในโปรเก้าเดือนเก้านะครับใครซื้อมาในราคาเท่าไหร่เนี่ยบอกกันหน่อยนะครับเราซื้อมาในราคาหมื่นนิดๆนะครับแล้วดูได้ของแถมเยอะแบบนี้แล้วก็สามารถเคลมเครื่องนี้ได้ใหม่ด้วยต้องขอบคุณทาง KitchenAid เหมือนกันนะครับขอบคุณครับ และในเรื่องของการเคลมนะครับก็ถ้าใครมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปทาง ไลน์ ของ KitchenAid ได้เลยนะครับ ก็จะมีพี่ๆแอดมินนะครับคอยตอบปัญหาของเราว่าเออเราเจอปัญหาอย่างไรเขาก็จะส่งให้ทางช่างเทคนิคเนาะแต่ตอนแรกนะเราอ่ะส่งเสียงของเครื่องเก่าให้พี่เขาฟังแล้วพี่เขาก็บอกว่าช่างบอกว่ามันเป็นเสียงปกติของรุ่นนี้อยู่แล้วอะไรแบบนี้แต่เรารู้สึกว่า โอ้ยเรา เราเคยใช้แล้วอย่างที่บอกใช่ไหมเพื่อนเราเคยใช้แต่แบบมีสองเสียงอะที่บอกว่าเออมันมันเสียงแบบนี้อีกคนก็บอกมันไม่ใช่เสียงแบบนี้เราก็เลยตัดสินใจเคลมถูกปะเออแล้วพี่แกก็บอกว่าช่างก็บอกว่าเป็นเสียงปกติแต่ เราอะเนาะเราซื้อมา เราก็แบบเออ อยากให้มันถูกใจเราอะไรเงี้ยเราคือแบบก็เลยแบบเสียเวลาในการทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่ซะเลยนะครับแล้วสิ่งที่ได้มาวันนี้ก็คือถูกใจแล้วนั่นเองถึงจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ถูกใจนะครับเนาะการซื้อของออนไลน์ก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคนมันก็ต้องมีแบบ ไม่ตรงเป๊กเราอ่ะเออแบบซื้อมาได้แล้วแบบเอออันนี้ตรงเป๊กรอบนี้มันเกี่ยวกับดวงอะเนาะว่าเราแบบจะเจอของที่ดีหรือไม่ดีอะไรแบบเนี้ยเออมันแบบโควิดอะเนาะมันก็แบบไปซื้อที่ห้างไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแบบยังกลัวโควิดกันอยู่อะไรเงี้ยก็แบบช็อปออนไลน์กันไปก่อนเนาะก็แนะนำว่าการช็อปออนไลน์ก็ ดูร้านที่เป็นพวกของ Official เขาดีกว่าเนาะจะได้มีบริการเคลมแบบนี้ได้ด้วยนะทุกคน เราก็จะได้เครื่องใหม่แล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะแบรนด์นี้เขาก็จัดการมาให้เราเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหน รู้สึกว่ามีประโยชน์เนาะกับการ ส่งเคลมเจ้าเครื่องนี้หรือเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะคอยตอบให้นั่นเองเพราะว่าช่วงนี้การซื้อของออนไลน์แล้วเคลมบ่อยมาก ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย น่ารักจัง